สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเชียร์เคลื่อนไหวผ่านโพสต์หลังแม่แตงโมร้องเยียวยาสามสิบล้านจากปอโรเบิร์ตกลายเป็นประเด็นที่สังคมพูดถึงกันหนักมากหลังคุณแม่พนิดาสิริยุทธโยธินคุณแม่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ได้มาออกรายการโหนกระแสและบอกว่ามีการเรียกร้องค่าเยียวยาจากปอและโรเบิร์ตเบื้องต้นคือสามสิบล้านบาทซึ่งหลังจากจบรายการก็มีสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งไปดักรอเพื่อที่จะขอสัมภาษณ์เพิ่มเติมแต่ปรากฏว่าจากที่ทุกครั้งคุณแม่ไม่เคยที่จะหลีกหนีนักข่าวแต่ครั้งนี้เจ้าตัวพร้อมด้วยหลานสาวรีบพากันขึ้นรถเตรียมกลับทันทีโดยที่ไม่ขอให้สัมภาษณ์ใดๆซึ่งประเด็นนี้ถูกสังคมโซเชียลหยิบมาวิพากษ์วิจารณ์หนักมากจนแฮชแท็กมีแม่เมื่อพร้อมติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศในขณะที่ดารานักร้องคนดังของไทยต่างก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันอย่างหลากหลายด้านเชียร์ ฑิฆัมพรฤทธาอภินันท์หนึ่งในเพื่อนสนิทที่ออกโรงช่วยเหลือแตงโมนิดามาตลอดได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวยืนยันว่าไม่เสียใจเลยกับการกระทำที่ตนได้ทำไปทั้งหมดเพราะเชื่อว่าตนทำเต็มที่แล้วเพื่อคนที่ตนรักเชื่อว่าเขาคงรับรู้ไม่เสียใจในสิ่งที่ทำไปแล้วเป็นคติที่เชียร์ยึดใช้มาตั้งแต่เด็กๆเพราะทุกสิ่งที่ทำก็จะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้เสมอผลจะเป็นยังไงให้ทุกอย่างได้ตอบในตัวมันเองและยิ่งไม่มีอะไรต้องเสียดายถ้าได้ตั้งใจทำอะไรเพื่อคนที่เรารักนั่นคงสำคัญสุดแล้วเชื่อว่าเขาคงรับรู้ แฮชแท็ก โฟกัสตรงที่ได้ทำให้แล้ว แฮชแท็ก ใช้ชีวิตกันต่อพวกเราท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ